โจ ไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาส่งสารลงวันที่ 25 สิงหาคม 2566 ถึงนายเศรษฐาทวีสิน ข้อความว่าในนามของสหรัฐอเมริกาขอแสดงความยินดีกับท่านที่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของราชอาณาจักรไทย ประธานาธิบดีสหรัฐคาดหวังว่าทั้ง 12 ประเทศจะได้ทำงานกันอย่างใกล้ชิดยิ่งขึ้นตามแถลงการร่วมสหรัฐอเมริกาไทยว่าด้วยพันธมิตรเชิงยุทธศาสตร์และความเป็นหุ้นส่วน ขณะเดียวกันจะสนับสนุนสันติภาพเสถียรภาพกระชับความร่วมมือให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นเพื่อส่งเสริมการเติบโตทางเศรษฐกิจตลอดจนความร่วมมือด้านความมั่นคงและการต่อสู้กับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและคาดหวังว่าจะมีโอกาสได้พบกับนายเศรษฐาด้วยตัวเองค่ะ
ซึ่งนอกจากผู้นำสหรัฐโจไบเดนแล้วนะครับก็ยังมีผู้นำจากชาติเอเชียแล้วก็อาเซียนเนี่ยส่งสารร่วมยินดีกับนายเศรษฐาด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้นำสิงคโปร์นะครับกัมพูชาลาวและภูฏานครับส่วนความเคลื่อนไหวของนายเศรษฐานะครับเมื่อวานนี้ไปให้สัมภาษณ์ระหว่างที่นำคณะไปพบปะกับภาคเอกชนที่พังงาเรื่องของการจัดโผครม.ในส่วนของพรรคเพื่อไทยคุณเศรษฐาบอกว่ายังเหลืออีก 2-3 ตำแหน่งที่มันยังไม่ลงตัวนะครับและในฐานะที่อาจจะต้องนั่งควบรัฐมนตรีคลังด้วยก็ยืนยันว่าจะพยายามอย่างเต็มที่ภายใต้สภาวะที่เศรษฐกิจตอนนี้ค่อนข้างจะมีปัญหาและความคาดหวังที่ค่อนข้างสูงครับ
อยากให้ผลงานเป็นตัวพิสูจน์ดีกว่าครับไม่อยากพูดนะครับ <laughs> เต็มที่ครับพยายามเต็มที่ครับในสภาวะที่ค่อนข้างที่จะลำบากเศรษฐกิจที่มีปัญหานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมทราบว่าความคาดหวังสูง นะครับ แต่ว่าเราผมเชื่อว่าคนที่ถูกคัดเลือกตัวมาเนี่ยก็ พร้อมที่จะทำงานลืมความเหน็ดเหนื่อย
นายเศรษฐาเชื่อว่านายภูมิธรรมเวชยชัยจะเข้าใจนะคะหลังจากมีชื่อเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์จากเดิมเนี่ยที่โผก่อนหน้านี้มีชื่อว่าคุณภูมิธรรมจะไปนั่งตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยมั่นใจค่ะว่าทุกคนเป็นผู้ใหญ่และผ่านการทำงานมามากและพร้อมที่จะทำหน้าที่ตามความเหมาะสมและความพร้อมค่ะ
หนึ่งคนที่อาจจะเรียกได้ว่าพลาดเก้าอี้รัฐมนตรีค่อนข้างจะแน่นอนแล้วนะครับสำหรับคุณสุชาติชมกลิ่นสสบัญชีรายชื่อพรรครวมไทยสร้างชาติครับคุณสุชาติไปโพสต์ Facebook ส่วนตัวครับ บอกว่าทำหน้าที่ดีที่สุดแล้วแล้วก็ไม่เสียใจที่หลุดจากโผครับแล้วก็มีการขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกความคิดเห็นของประชาชนแล้วก็เพื่อนสส แล้วก็ย้ำว่าตัวของคุณสุชาติเองรวมไปถึงกลุ่มสสภาคกลางนะครับก็จะยังคงรับผิดชอบแล้วก็ทำหน้าที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอย่างเต็มกำลังความสามารถมีการแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับตำแหน่งนะครับซึ่งเขาบอกว่าโพสต์ของคุณสุชาติโพสต์นี้มีผู้เข้าไปแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากนะครับตัวของคุณสุชาติก่อนหน้านี้มีรายชื่อในโผของรวมไทยสร้างชาตินะครับว่าอาจจะได้รับการจัดสรรโควต้าให้เป็นหนึ่งในรัฐมนตรีของพรรครวมไทยสร้างชาติเหมือนกันแต่ว่าสุดท้ายแล้วโผของรวมไทยสร้างชาติที่ออกมาเขาบอกว่าน่าจะเคาะแล้วนะครับสำหรับ2รัฐมนตรีว่าการแล้วก็2รัฐมนตรีช่วยของรวมไทยสร้างชาติปรากฏว่ามันไม่มีชื่อของคุณสุชาติแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีรายงานข่าวออกมาจากรวมไทยสร้างชาติเหมือนกันว่าคุณสุชาติเนี่ยรวมไปถึงกลุ่มสสในกลุ่มเดียวกันเนี่ยนะครับก็อาจจะมีคำถามเกิดขึ้นมีข้อสังเกตเกิดขึ้นว่าเอ๊ะทำไมคุณสุชาติถึงไม่ได้รับการจัดสรรตำแหน่งในครม.แล้วตามรายงานข่าวเนี่ยมีขนาดถึงว่าคุณสุชาติและสสในกลุ่มเนี่ยไปพูดคุยไปโต้เถียงตอบโต้กันในไลน์กลุ่มของรวมไทยสร้างชาติอย่างดุเดือดเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ แน่นอนคุณสุชาติบอกว่ายอมรับแหละว่าการทำผลงานในพื้นที่จังหวัดชลบุรีอาจทำไม่ดีนักเพราะว่าเสียพื้นที่ให้กับพรรคก้าวไกลไป
ครับ
แต่เขาก็คุมในการลงพื้นที่การเลือกตั้งในส่วนของสสบัญชีรายชื่อหรือว่าปาร์ตี้ลิสต์ในส่วนของพื้นที่ภาคกลาง
ครับ
ซึ่งก็ได้คะแนนเสียงมาเป็นจำนวนมาก การไม่ได้ตำแหน่งเข้าใจได้แต่อยากให้มีความเป็นธรรม
ครับ ไม่ได้รับตำแหน่งรัฐมนตรีแต่ก็ยืนยันจะทำหน้าที่สสต่อไปและล่าสุดยังคงยืนยันว่าจะอยู่กับรวมไทยสร้างชาติต่อไปภายใต้รายงานข่าวว่าคุณสุชาติอาจจะมีการย้ายพรรคการเมืองหรือไม่นะครับคงต้องตรวจสอบกันต่อเนื่องนะครับสำหรับกรณีของคุณสุชาตินะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวเป็นของพรรคประชาชาติเมื่อวานนี้มีการจัดประชุมใหญ่สามัญประจำปีค่ะวาระสำคัญคือการเลือกคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่โดยมีพลตำรวจ พันตำรวจตรีทวีสอดส่องนะคะมีคุณทวีสอดส่องเนี่ยเป็นหัวหน้าพรรคแล้วก็รองหัวหน้าพรรค12 คนอย่างเช่นนายวรวีมะกูดีนายสมบูรณ์ม่วงกล่ำนายสมมุติเบญจลักษณ์นะคะก็เป็นชื่อที่ทำงานอยู่ภายในพรรคขณะที่นายสุกโนมัทธาดำรงตำแหน่งเลขาธิการพรรคนายพิสุทธิ์อันจังเพนนายธนาวิทย์ชัยยานุพงศ์นายมังโสดมะเต๊ะและนายมูฮัมหมัดยูโซะที่ดำรงตำแหน่งรองเลขาธิการพรรคค่ะ